อดีตทีมชาติแฮนด์บอลเนี่ยครับเลิกเล่นมา10 กว่าปีแล้ว เกเรครับเอามีดไล่ฟันกันปืนยิงกันก็ปืนมาจ่อหน้าเนี่ย
วะปืนยิงกันเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไปค้นพบสายอาหารนี้ได้ยังไงคะ
เป็นเด็กล้างจานในโรงแรมทำงานเสร็จในหน้าที่ล้างของผม ผมรีบเข้าไปหาเชฟข้างใน ไปช่วย
เป็นเชฟเต็มตัวเลยเมื่อไหร่
19เนี่ยครับ
แล้วอะไรที่ทำให้คั่วไก่ต่างจากที่อื่นคะ
บอกน้องๆปลูกผักกาดหอมเพื่อมาส่งให้ผมและให้น้องมีรายได้พวกเนื้อสัตว์เราก็จะไปคุยกับเกษตรกรโดยตรงเลย
หอมมาก
ที่ผมทำผมอยากสร้างอย่างนี้ให้ทุกคนมีรายได้
เฮ้ยอร่อยจริง
เชฟโอ๊ตนะครับสุพัฒน์พงศ์กุลชนะลมครับ ชื่อเล่นชื่อโอ๊ต
ครับ
และแฮชแท็กตรงหน้าอกนี่คือยังไงคะ
ร้านครับเป็นร้านของตัวเองครับร้านคั่วไก่ไอ้เคราครับ
ครับ
แต่ดูแล้วไม่เหมือนพ่อครัวเลยแบบดูเหมือนนักกีฬาแบบอะไรสักอย่างเล่นกีฬาป่ะครับ
เล่นบ้างครับแต่เลิกเล่นมา10 กว่าปีแล้ว
โอ้โห
จริงจังก็จะมีแฮนด์บอลเนี่ยครับ เล่นจนติดทีมชาติอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
นี่เป็นนักกีฬาทีมชาติเลยเหรอคะ
อดีต <laughs> ใช่ครับ
โอ้
เส้นทางชีวิตนะฮะ
เส้นทางชีวิตนะฮะก็จบแค่ม.6
ตอนนั้นทำไมถึงไม่เรียนต่อนะคะ
เกเรครับแล้วก็ไม่มีตังค์ด้วย
เกเรนี่เกเรยังไงอะ
ตีกันตีละฟันแทงเนี่ยฮะเด็กผู้ชาย
เป็นสายตีเลยเหรอฮะ
สภาพนี้จะให้เล่นแต่งหน้าก็ไม่ได้แล้ว
แต่คนนี้เขาทำได้นะ
ตีกันแบบเอาแบบโหดสุดเลยนี่คือยังไงครับ
ก็เอามีดไล่ฟันกันปืนยิงกัน
วะปืนยิงกันเลยเหรอ
ใช่ครับก็สมัยเรียนม.ต้นเนี่ยตีกับเพื่อนโรงเรียนคู่อริ ก็ปืนมาจ่อเลย
จ่อยังไง
จ่อหน้าเนี่ยฮะเหมือนในหนังเลยครับจ่อเป็นปืนปากกานั่งฉี่จะแตกแล้ว <laughs>
ตอนนั้นในหัวคิดอะไรอยู่ฮะ
คิดถึงพ่อกับแม่เลยครับเราไม่น่าทำแล้วเพื่อนมาจากข้างหลังเตะปืนทิ้ง แล้วก็เฮ้ยวิ่ง แล้วก็ไปเลย
แล้ว
ไม่คิดชีวิตเลยตอนนั้น
เหตุการณ์ครั้งนั้นนับเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตได้เลยไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกหลายเหตุการณ์ในชีวิตในการดำรงชีวิตที่ผ่านมา
ค่ะ แล้วไปค้นพบสายอาหารนี่ได้ยังไงคะ
อ๋อค้นพบตั้งแต่ไปเป็นพาสไทม์ในระหว่างที่เรียนมัธยม เป็นเด็กล้างจานในโรงแรมทุกวันเราจะผ่านห้องเบเกอรี่ เฮ้ยมันเป็นแผนกที่หอม ชวนกินทุกอย่างเลยผมทำงานเสร็จในหน้าที่ล้างของผม ผมรีบเข้าไปหาเชฟข้างใน ไปช่วย ทำงานให้หนักขึ้นเร็วขึ้นแล้วเพื่อว่างจะเข้าไป นั่นแหละครับจุดเริ่มต้นจริงๆเลย จนอายุ16ได้เป็นพาสไทม์ในครัว แล้วก็ทำมาเรื่อย
ๆในที่คุณฝึกอะฮะ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อไหร่เป็นแบบเป็นเชฟเต็มตัวเลยเมื่อไหร่
เชฟเต็มตัวก็ตอนช่วง19เนี่ยครับ
เร็วนะ
โอ้ยอายุ
ใช่ครับ
น้อยเลย
ก็ไปอยู่หลายที่ครับไปอิตาลีสเปนฝรั่งเศส แล้วก็ที่สุดท้ายไปอยู่ที่บาหลี แล้วก็พอไปบาหลีปุ๊บกระโดดไปใกล้ๆบ้างเพื่อนบ้านไปเป็นเกสไปอะไรอย่างงี้บ้าง
โอ้โห
โอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะ
คือค่าตัวเชฟที่ยิ่งโดยเฉพาะต่างแดนนี่ต้องมี6หลักอ่ะ
ใช่ครับ แต่
คุณคิดยังไงถึงกลับมาเมืองไทย
เงินไม่ใช่โจทย์สำหรับผม ผมไม่เสียดาย เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย ใหญ่แค่ไหนก็ยังเป็นลูกจ้างเขาอยู่ดี ผมกลับมาเป็นนายตัวเองดีกว่า แล้วผมได้อยู่ใกล้บ้านแล้วตอนนี้ได้อยู่ใกล้ป๊าป๊ามาม่า นั่นแหละครับ
ทำไมถึงต้องเป็นคั่วไก่อะคะ
ก่อนจะมาเป็นคั่วไก่เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเป็นผัดไทย เป็นหลายอย่างแต่เรามองดูแล้วว่า ถ้าเรามาทีหลังเนี่ย เราไปสู้เขาไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวน้ำแต่ละที่ก๋วยเตี๋ยวปลาก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตำนานหลายเจ้ามาก
ครับ
ผมเกิดไม่ทันหรอกก็เฮ้ยคั่วไก่น่าสนว่ะแล้วคุยกับเพื่อน ลองทำไหมก่อนลองทำก็ไปตะเวนกินแล้วก็ไปนับดูเฮ้ยมันเป็นตำนานจริงแต่มันมีไม่กี่เจ้า เราก็เลยคุยกันเฮ้ยมาสร้างตำนานหน้าใหม่ไหม
แล้วอะไรที่ทำให้คั่วไก่ไอ้เคราเนี่ยต่างจากที่อื่นคะ
ผมใช้วัตถุดิบหลักๆของผมคือผัก ผมกลับไปโรงเรียนเก่าให้ โรงเรียนเก่าที่ผมเรียนจบมัธยมเนี่ยวัดราชโอรส สาขาวิชาการเกษตรให้อาจารย์วิชาการเกษตรบอกน้องๆปลูกผักกาดหอมหรือผักที่ผมจะใช้ เพื่อมาส่งให้ผมและให้น้องมีรายได้
โอ้โห
ช่วยเหลือกัน
เจ๋งมาก
เฉียบ เฉียบ
แล้วก็พวกเนื้อสัตว์ เราก็จะไปคุยกับเกษตรกรโดยตรงเลย
ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเลย
ไม่ผ่านครับ กลายเป็นวิถีชุมชนเล็กๆที่ผมทำผมอยากสร้างอย่างนี้ให้ทุกคนมีรายได้
เชฟโอ๊ตครับครั้งสุดท้ายที่อยู่ในครัวทำขนมอ่ะกี่ปีมาแล้วครับ
14-15 ปี
14-15 ปีครับวันนี้ Super 100 ท้าภารกิจแรกครับ แต่งหน้าเค้กเป็นรูปดอกไม้
โอ้ย หวานทีเดียวเชียว
เข้ากับหน้าเลยครับถูกต้อง
ครับ
เชฟครับ
ตื่นเต้น
ดูมีความกังวล ขอให้แต่งหน้าเค้กเป็นรูปดอกไม้ครับ
แต่วิชาที่ได้จากครูบาอาจารย์มามันถ้าเป็นแล้วมันก็ติดตัวจนตายแล้วครับ
ครับ
ไม่ลืม
เชฟลองดูนะ
ได้เดี๋ยวจะลองว่าจะสวยไหม ได้ครับ
เชฟโอ๊ตพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ท่านผู้ชมครับขอกำลังใจให้เชฟโอ๊ตหน่อยครับ สู้ๆครับเชฟโอ๊ตครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ
ครับอันนี้เป็นหัวบีบแฉกนะครับผมจะบีบ ตั้งฐานดอกไม้ก่อน นี่ 14-15 ปี
ยังอยู่
น่ารักมาก
นี่เรียนที่เมืองไทยหรือต่างประเทศครับ
ที่เมืองไทยครับ
กุหลาบ
โอ้เสร็จแล้วตัดนะครับตัดไปวางหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
สวยงาม
โอ้
จะจัดมาสัก2 ดอกครับเป็น
โอ้แต่อย่างที่เชฟบอกนะอะไรที่อยู่ในตัวเราแล้วครับมันจะอยู่ตลอดไปครับ
ใช่ครับ อันนี้มันเป็นวิชาเขาเรียกว่าทำมาหากินด้วยของตัวเอง เราอยู่กับมันนะฮะ
สวยครับสวยเลยอ่ะ ก้านมาแล้วครับ
ว้าว โห
โอ้
อืมละเอียดละออ
มันก็เป็นจินตนาการล้วนๆอยู่ที่เรา create นะครับใช่ครับ
โอ้
โอ้โห
ไม่ใช่ใบแบบใบธรรมดานะน่ะ
โอ้โห เออ เราก็นึกว่าเขียนใบแบบเป็นเส้นลายเส้นง่าย
เออ
เรียบร้อยครับ
โอ้โห
สวยงาม
น่ารัก ท่านคณะกรรมการครับเข้าสู่ภารกิจต่อไปโจทย์ที่เราท้าทายเชฟโอ๊ตคือให้ทำคั่วไก่ภายในเวลา180
ครับ
วินาทีครับ3 นาทีนั่นแหละครับ
ๆ3 นาที
ในการทำคั่วไก่ต้องมีวัตถุดิบครับต้องมีไก่มีเส้นแล้วก็มีผักครับ สีน้ำเงินเนี่ยครับคือวัตถุดิบที่ยังไม่หั่น สีชมพูเนี่ยหั่นแล้วเชฟโอ๊ตจะได้ผักที่หั่นแล้วหรือยังไม่หั่นขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ครับทีมงานครับมาครับ
เขวี้ยงแฮนด์บอลนะครับ
ปาแฮนด์บอลเหรอ
โอ้ก็ช่างคิดนะฮะ
แล้วเอาอันที่ยังไม่หั่นมาบังด้วยนะ
เออ
เชฟโอ๊ตมีโอกาสขว้างบอล3ครั้งไปที่เป้าหมายครับสิ่งที่ดีกว่าคือป้ายสีชมพูครับวัตถุดิบจะถูกหั่นแล้วแต่สีน้ำเงินหรือสีฟ้าเนี่ยครับไม่ถูกหั่นถ้าปาโดนป้ายสีฟ้าเชฟโอ๊ตจะเสียเวลาในการหั่นมากขึ้นนะครับ เชฟโอ๊ตครับ เวลา180 วินาทีนะครับพอเริ่มจับเวลาเนี่ยเชฟโอ๊ตบริหารจัดการตัวเองนะครับเร็วอย่างปลอดภัยนะครับเร็วอย่างปลอดภัยนะครับ
ครับผม
พร้อม เริ่มครับ จับเวลาแล้วครับ เทน้ำมันครับ เปิดแก๊สครับโอ้โหไฟแรงมาก นี่คือการเผากระทะนะครับ
ใช่ครับ
เอาน้ำมันออกครับ แล้วต้องขว้างบอลครับ เป้าหมายแรกไก่เนี่ยครับ
โอ้ย
ไก่ครับ
อุ้ย โอ้ยแล้วเดี๋ยวหั่นไก่ไปมือก็จะลื่นอีกเนี่ย
ควันขึ้นเยอะครับ
ก็เราก็ไปโยนใหม่ครับ
ขว้างต่อครับ อุ้ยโดนเส้นครับ
ดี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 
เออ หั่นแล้วหั่นแล้ว
เส้นเราหั่นให้ครึ่งเดียวครับ
อ๋อเหรอ
แย่แล้วล่ะครับทีมงานหั่นเส้นให้แค่ครึ่งเดียวเชฟโอ๊ตต้องหั่นเพิ่มครับ
โอ้ยถ้าเมื่อกี้โดนสีฟ้าก็นานเลย
ไก่ระวังไก่ไหม
เปิดครับเปิดครับไอ้
คั่วครับ ปรุงแล้วครับ
นี่มาเว้ย
สุดยอดสุดยอด
โอ้โหสีสวยครับสีสวยครับ สีสวยครับ
อืม
เติมน้ำมันหน่อยครับ ตอกไข่ครับ เหลือ60 วินาทีครับ
นาทีเดียว
โอ้โหสีสวยมากครับ ต่อไปคือผักนะครับ ต่อไปคือผักนะครับ ผักครับ
ไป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 
เวลาเหลือ40 วินาทีครับ
ไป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  ไปไป30 วิแล้ว
เป้าหมายคือผักครับ โอ้โหเต็ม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 ครับ
สุดยอด
คุณผู้ชมครับเชฟโอ๊ตเจอทีมงานแกล้งปาได้แบบหั่นก็จริงแต่เราหั่นออกให้แค่รากเชฟต้องมาหั่นซอยเพิ่มเองครับ
พริกไทยครับเหลือ17 วินาทีครับ สบายสบายครับสบายสบายครับ โรยหน้านิดนึงครับ
เรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับ
10 โอ้
ไอช่วงผักนี้นะ
สุดยอด
โอ้โห
สุดยอด
เชฟบอยครับตั้งแต่ทำคั่วไก่มาในชีวิตเราคิดว่าทำทั้งหมดกี่จานแล้วครับ
น่าจะ ร่วมแสนแล้ว
ร่วมแสนจานจานไหนกดดันที่สุดในชีวิตครับ
จานเนี้ย
จานนี้ครับ
ใจผมจะหลุดมาแล้ว
ท่านคณะกรรมการครับเรากำลังจะได้ชิมชามที่เชฟโอ๊ตกดดันที่สุดครับทีมงานครับ มาครับ
กินดีไหมนะ
ค่ะ
สวยงามครับสวยงาม
โอ้ยยังไง
หอมมากเลยอ่ะ
หอมมากลองดมลองดมหอมจริง หอมจริง
หอมมาก
ครับซอสครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเลย
แล้วกลิ่นกระทะนี่คือเป็นแบบ signature ของร้านด้วยไหมคะ
กลิ่นกระทะด้วยแล้วก็ซอสสูตรพิเศษของผม
อ๋อ
ซอสผมจะไม่ได้ไปกลบกลิ่นกระทะแต่มันกินแล้วเวลาทุกอย่างมันกินด้วยกันมันจะ balance
เฮ้ยอร่อยจริงๆ
เชฟบอลครับตรงนี้ครับ
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ